วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการน้อมรำลึกในพระกรุณาคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งทรงให้ความสำคัญด้านศิลปวัฒนธรรม โบราณคดี ประวัติศาสตร์ และมรดกโลก อันก่อให้เกิดความรักและความหวงแหน นอกจากนี้ทรงส่งเสริมงานแสดงต่างๆ เช่น ดนตรีคลาสสิก ละครอุปรากร โดยทรงเป็นองค์อุปถัมภ์วงดนตรีและงานแสดงต่างๆ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวาระครบร้อยปีวันประสูติ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้เฉลิมพระเกียรติ ยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษาเพื่อปวงชน ด้วยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการ และมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนชาวไทยและสังคมโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิก น้อมรำลึกในพระกรุณาคุณ วาระครบร้อยปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น โดยเป็นการแสดงเปียโนของเซอร์สตีเฟนฮาฟนักเปียโนระดับโลกชาวอังกฤษ แสดงร่วมกับวง Royal Bangkok Symphony Orchestra โดยมีนายแซนเดอร์เตเปนเป็นวิทยวาทยากร การแสดงประกอบด้วย สี่ บทเพลงได้แก่ Overture Ruslan and Ludmilla ของมิคาอิล กลินกา บทเพลงเปียโนคอนแชร์โตหมายเลขสองของเซียเก้รักมานินอฟ บทเพลง Pelléas et Mélisande ของแกเบรียลโฟเร และบทเพลง eighteen twelve Overture ของปีออตอิลิชัยคอฟสกี้ เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน มอบให้แก่ผู้แทนนักแสดงด้วย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสวนพระทัยติดตามข่าวเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิก และเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงของนักดนตรีคลาสสิกที่มีชื่อเสียงอย่างสม่ำเสมอ โดยมีพระดำริที่จะพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้าขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้เป็นกองทุนสำหรับนักดนตรีคลาสสิก ชื่อว่ากองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชน โดยให้คณะกรรมการส่วนหนึ่งของวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิก ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้ขอบเขตของการสนับสนุนกว้างขึ้น